รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ทาโร่ผัดขี้เมาครับ
นุ่ม
กรุบกรุบ
กลมกล่อมแบบอร่อย
ราดหน้าไข่ดาวคือเยอะมาก
ไข่ดาว
อร่อยเด็ดมากค่ะ
ผัดหมี่ฮ่องกง
คือกัดเข้าไปอ่ะมันจะได้รสชาติแบบของครีมจะมีความมันของไข่เค็มครับผม impress จัดเลยรสชาตินี่คือโหดีดขึ้นมา
สนับสนุนการโคจรโดย สมุดโคจรทราเวล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมธนิกสมุดโคจรเทนโดครับผมเช่นเคยครับวันนี้มากับ2คนเพื่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ
ผมครับผม
ผมสวัสดีครับผมแม็กติตินครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ มินทนิสาค่ะ
เราอยู่ที่ถนนเยาวราชครับผมวันนี้ผมจัดให้เลย4ร้านเด็ดๆครับผมบอกเลยว่า4ร้านเด็ดๆเนี่ยคุณอิ่มแน่นอนเพราะว่าวันนี้เรามากับคอนเซปต์ Full in เยาวราชครับผม
เยาวราชหรือไชน่าทาวน์เมืองไทยบนถนนสายมังกรแห่งนี้ เป็นถนนที่สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตร โดยมีจุดเริ่มต้นของหัวมังกร ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา บริเวณวงเวียนโอเดียน และท้องมังกรตั้งอยู่ที่บริเวณตลาดเก่าเยาวราช และสิ้นสุดปลายหางมังกรที่บริเวณปลายสุดถนนเยาวราชแห่งนี้นี่เองครับ
แล้วครับผมตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวแกงเจ๊กุ้ยเจ๊เฉียแล้วนะครับผมดูครับบรรยากาศแบบนี้คุณเคยเจอไหมครับ
ผมไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
คุณเคยเจอไหมครับไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะนั่งโต๊ะแดงเก้าอี้สีแดง
เก้าอี้สีแดง ใช่
อาหารมาเสิร์ฟนั่งกิน
ร
ชิลมากู้รู้สึกเป็นแบบ
สึกถึงความขลัง
อีกแนวหนึ่งรู้สึกถึงความขลังความขลังยังไงครับผม
ใช่ แบบรู้ว่าร้านนี้อร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอนใช่ไหมฮะแล้วของคุณนะครับ
ว่ามีสูตร
รู้สึกถึงความแบบต้นตำรับมากๆเพราะว่ามันจะมีสักกี่ร้านที่มันจะเป็นแบบนี้
ครับ ร้านนี้นะครับผมสืบทอดกันมาเกือบ100 ปีแล้วครับผมบอกเลยว่าคนขนาดนี้แปลว่ามันต้องเด็ดมากๆแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้นะครับคือเดี๋ยวคุณต้องรอฟังเขาคุณลุงเสื้อน้ำเงินเนี่ยรับออเดอร์มีการรับออเดอร์แบบไม่เหมือนที่อื่นครับผม
อืม ยังไงครับ
คุณไม่สามารถไปสั่งข้าวแกงปกติแบบผมขอแกงเขียวหวานไก่ไข่พะโล้ธรรมดาไปโลกไม่จำต้อง มีโค้ดลับของเขาอะ เขาได้ยินไหมมีโค้ดลับของเขาอะ นี่ครับ
คัมภีร์
ผมเตรียมมาครับคัมภีร์
อุ้ยเตรียมมาเลยโอ้โห
นี่ครับ หมูแปลว่ากะหรี่
อืม
เนื้อแปลว่ากะหรี่เนื้อ ปูแปลว่าผัดเผ็ดปูไม้ผัดเผ็ดหน่อไม้โครงแปลว่าซี่โครงหมูไก่แปลว่าแกงเขียวหวานไก่ชิ้นแปลว่าแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
อ่า
โอ้โห
เชียงแปลว่ากุนเชียงโลแปลว่าไข่พะโล้อ่ะคุณมีไอเดียไหมครับว่าอยากกินอะไร
มีอยู่ในใจแล้วค่ะ
มีอยู่ในใจแล้วคุณนะครับ
ผมก็มีในใจแล้วครับ
ครับมาดูครับผมโค้ดลับนะครับ
เชียงโลแล้วก็หวานค่ะแปลว่ากุนเชียงไข่พะโล้แล้วก็หมูหวานค่ะ
อ๋อของผมเนี่ยอยากกินเป็นโครงปูโลโครงคือซี่โครง
ครับ
ปูผัดเผ็ดปู
ครับ
โลก็คือไข่พะโล้
ผมก็จะเป็นเหล้าโล้เนื้อครับผมก็จะเป็นปีกไก่เหล้าแดงไข่พะโล้แล้วก็กะหรี่เนื้อครับบอกเลยว่าไข่พะโล้ที่เนี่ยเด็ดจริงๆครับต้องลองครับ
ต้องลองอยากลองแล้วเนี่ย
ครับผมสั่งอาหารเลยครับ
เชียงโลหวานค่ะ
เอาเหล้าโล้เนื้อครับผม
โครงปูโลครับ
ครับ
ครับ
ครับนี่เป็นไงจำได้หมดโค้ดลับสุดยอด
ครับ สุดยอด
อืม
ครับผมเดี๋ยวรออาหารมาเลยครับ
จริงครับ
มาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
อันนี้เนื้อเหล้าโลนะครับ
เนื้อเหล้าโลของผมครับผม
หวานเชียงโลปูโคงโลนะครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
น่ากินมากสุดยอด
ให้จุมาก
เอาเป็นว่าอันเนี้ยเราได้กินแน่นอนครับแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยผมขอแบบพิเศษนิดนึงครับเพราะว่าสมัยก่อนนะครับร้านเนี่ยจะถูกตั้งอยู่ตรงหน้าปากซอยนะฮะเพราะฉะนั้นคนเนี่ยก็จะนั่งอยู่ริมถนนนั่งกินข้าวแกงนั่งเก้าอี้แดงอยู่ริมถนน
ครับ แน่นอน ได้คนละ feel กัน
ได้คนละ feel อันนี้เขาถูกย้ายเข้ามาข้างในครับผมวันนี้ผมขอเป็นกรณีพิเศษไว้แล้วครับผมอยากดื่มด่ำกับบรรยากาศเก่าๆผม
ใช่ ครับ
ได้
แน่นอนครับ
อยากพา พวกคุณสองคนเนี่ยครับเอาเก้าอี้แดงไปนั่งตรงหน้าปากซอย
แน่นอนครับ
นั่งริมถนนเอาแบบอยากได้แบบบรรยากาศเก่าๆงั้นไปเลยครับ
ไป
อ่า
ยก
อ่า
พร้อมเลยนะคะ
เราจะเริ่มเราจะเริ่มเลยไหมครับ
ลุยเลยครับ เริ่มเลยครับ
เริ่มจาก
อือหือ
โอ้โห
โอ้
หูไข่แดงคือเนื้อเยอะกว่าไข่ขาวแล้ว
ใช่ ดำจริงๆครับผม
กินกิน
โอ้
กินไม่รอใครเลยเหรอ
ไม่รอแล้วครับคุณแม็กโอ้โหคุณแม็กอร่อยไหมครับ
ไม่รอเลยเหรอ อร่อยไหมคะ
เด็ดเด็ดครับ
เด็ดไหมครับ เด็ดนะครับ
คือผมทนไม่ไหวอ่ะคือมันน่ากินมาก
สุดยอดสุดยอดกินเลยนะครับนี่ครับ
คือไม่รสจัดจนเกินไปคือแบบ
ครับผม
ทุกคนกินได้แล้วผมชอบมาก
อร่อยมาก
อร่อย
บอกเลยว่าถ้าเป็นข้าวแกงนะครับในเรื่องของข้าวแกงในส่วนของข้าวแกงนะครับต้องมาที่นี่แน่นอนห้ามพลาดเพราะว่าอร่อยจริงๆเขาให้เยอะมากเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วราคาน่ะสบายกระเป๋าตังค์ครับ
ราคาย่อมเยาราคาย่อมเยา
ย่อมเยามาก
ครับผมเป็นไงครับบรรยากาศแบบนี้ที่ผมพามานั่งชอบไหมครับ
ถือว่าสุดยอดผมชอบกลิ่นไอแบบนี้มาก
ชอบแบบนี้ใช่ไหมครับได้แบบลิ้มรสกับบรรยากาศเก่าๆ
ใช่
ประทับใจมากค่ะกับการกินที่เปิดประสบการณ์แล้วก็กับข้าวแกงที่อร่อยสุดยอด
ครับ ได้นิยามคำว่าสตรีทฟู้ดแบบใหม่ใช่ไหมฮะได้แบบมานั่งริมถนนจริงๆแล้วก็กินข้าวแกงแบบแต่สมัยก่อนจริงๆนะครับผมว่าเด็ดมากเลยครับ
ใช่ค่ะ เด็ด
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าร้านเนี้ย ร้านแค่เป็นร้านแรก
จุดเริ่มต้น
โอ
จุดเริ่มต้นของเยาวราชในค่ำคืนนี้นะครับเอาเป็นว่าเรากินให้อิ่มก่อนแต่อย่าเพิ่งอิ่มเกินไปต้องเผื่อท้องด้วยเพราะอย่าลืมครับ
้
Full in เยาวราชกับเคนโดวันนี้นะครับคืนนี้มันไม่จบแค่นี้หรอกครับ
สนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
กลับมาอิ่มอร่อยกับสมุดโคจรกันต่อครับ ตอนนี้ผมและเพื่อนๆยังคงตามหาร้านเด็ดที่ต้องโดนในย่านเยาวราชกันอยู่ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่ามีอีกหลายร้านที่น่าสนใจมากๆ กับสมุดโคจร Full in เยาวราช by Kendo ครับผม
มาถึงร้านที่ 2 ของเราในวันนี้ในที่เยาวราชครับผมก็นี่ครับผมร้านชื่อว่าเซียไชน่าทาวน์ครับผมถ้ามาเยาวราชห้ามพลาดกับเมนูนี้เด็ดขาดครับ
อะไรครับ
เมนูกระเพาะปลาน้ำแดงครับผมและอีก 2 เมนูครับผมเป็นผัดหมี่ฮ่องกงแตกต่างกันที่อันนี้จะเป็นผัดหมี่ฮ่องกงปูกับกุ้งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นผัดหมี่ฮ่องกงเป็นปูก้อนบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นผัดหมี่ฮ่องกงเจ้าแรกของเยาวราชครับ
เจ้าแรก
ก็มีคนบอกผมมาว่าเขาสืบทอดกันมามากกว่า60ปี
มากกว่า60 ปี
ใช่ซึ่งน่าจะเป็นสูตรเด็ดแน่นอนนะครับ
ครับผมคุณเริ่มก่อนเลยครับคุณแม็ก
งั้นผมขอเริ่มแบบ signature ร้านก็คือตัวนี้
ครับ ครับ
ผัดหมี่ฮ่องกง
ปูเน้นๆเอาปูเน้นๆปูกับกุ้งเลยครับ
ปูนะ ตักมาคำเป้งๆอย่างนี้นะครับ ก็ลองชิมดู
โอ้
โห
เออ
มัน
กรุบกรุบ
นุ่ม
กลมกล่อมแบบ
กลมกล่อม
กลมกล่อม
อร่อย
ครับ
อร่อยมาก
คุณมิ้นครับลองเป็นผัดหมี่ฮ่องกงปูก้อนดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะ
นี่ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่มาก
ครับ
เอาเลยค่ะ
ครับหมูคำใหญ่ๆครับ
คำใหญ่ๆครับดูครับคุณมิ้นครับคุณมิ้นครับ ตามไปด้วยปูนี่เป็นไงครับ
เส้นคือมีความอร่อยมากค่ะแบบคือเขาจะผัดมาได้แบบรสชาติกลมกล่อมมากก็คือกินกับปูคืออร่อยมากค่ะแล้วยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือยิ่งกว่าเดิมอร่อยคูณสองเลยค่ะ
ครับ จริงๆอะไรที่เข้ากันอยู่แล้ว
เข้ากันมาก
ครับ ต่อไป
ผมขอลองเลย
อะไรครับ
กระเพาะปลา
มันควรจะเป็นตาผมเนี่ยเหรอ
ผมไม่แน่ใจไงว่าแบบมีใครใส่พริกลงไปหรอผมขอชิมให้คุณก่อนได้ไหม
อ๋อหวังดีหวังดี
หวังดีครับ
โอ
หวังดีโอเค
้
ตอนนี้นี่จะหมดถ้วยแล้วนะครับ
ดูนี่ครับความเด้งของกระเพาะปลาดูนี่ครับ
ครับ
โอ้แบบเครื่องครบกระเพาะปลามีปูมีเห็ด น่ากินครับ
น่ากินครับ
ใช่ครับ
ดีครับ
โห
อร่อยไหมครับ
คือแบบกระเพาะปลาใช้ลิ้นดุนแล้วละลาย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จริง ครับ
โอ้งั้นผมต้องลองแล้วล่ะอ้าว
โอ้ ขอลองก่อนนะ
อันนี้ถ้วยผมครับ
เอาเหรอครับขอโทษครับ
ครับ แย่งทั้งกระเพาะปลาทั้งถ้วยเลยนะครับ
ละลายในปากจริงๆ
ผมไม่ไหวแล้ว
โอ้ปูเป้งๆครับ
นี่ พร้อมครับ
โอ
ไง้ ลิ้นดุนแล้วมันละลายหายไปเลย ใช่ไหม
ละลายในปาก
เด็ดมากครับ
เด็ดมาก
เด็ดมากค่ะ
เด็ดจริงๆครับบอกเลยว่าถ้ามาถึงเยาวราชต้องลองไม่งั้นมาไม่ถึง
ห้ามพลาดห้ามพลาด
ครับ
มาชนชนชน
โดนครับโดนครับเย้เชียร์
ค่ะ
เยี่ย
ครับ
อืม
ชนอะไรไม่ชนชนกระเพาะปลาเนอะ อร่อยผมว่าอร่อยมาก นี่ครับขอให้คุณเลือกหนึ่งเมนูที่ประทับใจครับผมจากเมนูนี้คุณชอบอะไรมากที่สุดครับ
ก็ จากสามเมนูนี้นะคะชอบอันนี้ที่สุดเลยก็คือชอบเส้นมากเส้นมันมีความหนึบแล้วก็อร่อยมาก
ครับ
อย่างที่ผมบรรยายไปดีที่สุดคือกระเพาะปลาครับ
กระเพาะปลา
เพราะว่า เหมือนเรากินกระเพาะปลาปุ๊บเราไม่ต้องใช้แบบแรงฟันเยอะ เราใช้แค่ลิ้นดุนแล้วมันก็แบบละลายหายแล้วมัน
อ๋อคือละลายในปากเลย
ดี ใช่ครับ
ผมก็ชอบกระเพาะปลาเหมือนกันผมว่ามัน มีสูตรอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าผมคิดว่ามันแตกต่างจากที่อื่นนะเพราะว่าหรือว่ามากินที่เยาวราชมันได้ความรู้สึกแบบ original จริงๆกระเพาะปลาเนี่ยอร่อยมากๆครับผมบอกว่าต้องมาลองที่นี่จริงๆครับ
ต้องมาครับ
ก็ลุยต่อครับผมยังมีอีกเยอะครับ
อืมจัดไปค่ะ
เอาแล้วครับผมมาถึงร้านที่3ครับร้านครัวพรละไมครับผมก็โด่งดังในโซเชียลนะครับผมก็เลยอยากพาคุณทั้งสองคนมาทานอาหารแบบชิคๆดูนะครับผม
แน่นอนครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงตามโซเชียลที่โซเชียลเขารีวิวหรือเปล่า
ก็อย่างที่เห็นครับไฮไลท์ของร้านนี้นะครับก็คือการเสิร์ฟบนกระทะร้อนมันเยอะๆแล้วเขาจะก็ตอนเสิร์ฟเนี่ยถ้าเป็นราดหน้าเนี่ยเขาก็จะเอาไข่ดาวมาวางใช่ไหมแล้วก็จะมีราดหน้ามาราดที่หลังมันก็จะแบบฟูขึ้นมา
ฟูขึ้นมา
ก็ถ่ายลง
ครับผมถ่ายลงไอจีไปเรียบร้อยครับผม
ไข่ดาวคือเยอะมากนี่นะคะมันจะเป็นแบบกรอบมากนะคะ อร่อยเด็ดมากค่ะก็คือเส้นราดหน้าเนี่ยเขาจะกรอบมาก
ครับ
แบบกรอบแบบกรอบกรอบกินกับไข่ดาวคือเด็ดมากๆเลยค่ะ
งั้นผมขอลองเป็นไอ้ทาโร่แล้ว
ครับผมทาโร่ผัดขี้เมาครับลุยครับ ทานทาโร่ผัดขี้เมาไป
อันนี้ผมชิมไป
แรก
แบบเส้นเขาคือปกติเส้นมันจะไม่ค่อยมีรสชาติใช่ไหมครับแต่เนี่ยคือเหมือนรสชาติอยู่ข้างในเส้นพอเรากัดเข้าไปเนี่ย สุดยอดนะครับ
ยอดหอยทอดครับผมมาลองชิมกัน
เด็ด
นี่ครับผม นี่ครับ หอยทอดครับ โอ้ยเขาเป็นคำแรกเนี่ย
สะใจ
กรอบเลยอ่ะ
งั้นต้องลองกินบ้างแล้ว
ครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับผมทาโร่ผัดขี้เมาครับมาลองกันครับ ผมไม่เคยเห็นนะทาโร่ผัดเอาทาโร่แบบทาโร่จริงมาผัดอ่ะผมว่าได้อีกรสชาติหนึ่งเลยอร่อย
อร่อยจริง
กับบรรยากาศแบบนี้นะครับแล้วก็อาหารสตรีทฟู้ดแบบนี้ผมว่าสุดยอดจริงๆนะผมว่าความรู้สึกแบบอารมณ์แบบได้อารมณ์มากจริงๆและอารมณ์แบบคำว่าสตรีทฟู้ดจริงๆนี่ครับผมก็ถนนแปลงน้ำนะครับคนก็เดินผ่านไปผ่านมาครับ
กินเยอะมาก
ของกินเยอะมากอร่อยทุกร้านครับผมแต่ต้องร้านนี้อร่อยจริงๆครับ มาทดลองแล้วแนะนำอีกร้านเลยครับผมจากที่ผม ลิ้มรสมา3เมนูเนี้ยเมนูโปรดผมคือทาโร่ผัดขี้เมาครับเพราะว่า ผมไม่เคยเห็นคนเอาทาโร่อะมาผัดเป็นแบบเป็นเส้นอย่างเงี้ยแล้วก็มาเอาประยุกต์กับรสชาติของความเป็นขี้เมา มันเป็นแบบอะไรที่รู้สึกว่าแปลกใหม่ไม่เคยได้ลิ้มรสชาติคุณมิ้นท์นะครับ
บอกเลยนะคะว่าเลือกไม่ถูกจริงๆระหว่างราดหน้าแล้วก็หอยนางรมทอดมันต่างจากร้านอื่นจริงๆก็คือไปกินมาหลายร้านแหละแต่ว่าร้านนี้แบบคือมันกรอบอร่อยจริงๆค่ะ
ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่เคยกินราดหน้าแบบนี้นี่คือสิ่งที่ จานที่ผมชอบที่สุดเพราะราดหน้านี้มันกรอบ
ครับ
ส่วนมากมันจะมีราดหน้าที่แบบนุ่มเลยแต่อันนี้มันกรอบแล้วมันก็ใส่ไข่ดาว
ครับ
มันแบบไม่เคยเจอแล้วผมก็ชอบ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจเลย
ประทับใจทั้งหมดเลยครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ไม่ผิดหวัง
ผมนะครับ
ไม่มีผิดหวังครับ
ครับผมอ่ะงั้นลุยต่อครับผม
สนับสนุนการโคจรโดย สมุดโคจรทราเวล
เอาละครับผมและเพื่อนๆยังอยู่กับสมุดโคจร Full in เยาวราช by เคนโดต้องบอกเลยครับว่าย่านนี้มีของอร่อยๆเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะร้านนี้ที่ต้องไม่พลาดครับผม
นี่ครับผมเราอยู่ที่ร้านเหล่าเต็งราชาแห่งติ่มซำนึ่งยุคใหม่ครับผม
ครับ
นี่ครับผมมาถึงเยาวราชทั้งทีเราต้องห้ามพลาดครับติ่มซำนี้ต้องมาแน่นอน
แน่นอนครับ
อย่างแรกครับผมแจกก่อนครับเอ็กฮวยร้อนครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณมิ้นครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณโดครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด
คุณแม่ครับ เล่าเมนูให้ฟังหน่อยครับผม
อันนี้นะครับก็คือเต้าหู้ไส้กุ้งทอดครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันจะกรอบแล้วก็เรากินกับน้ำจิ้มหวานมันจะได้อรรถรสที่ดีเยี่ยม
ชิมเลยครับ
ค่ะ
ท้องเหลืองอะกุ้งมันแบบ แน่นมากครับ
อ๋อข้างในมีกุ้ง
ใช่ครับแล้วแบบแป้งคือกรอบแต่เมื่อกี้ดังกรึบเลย แบบดีมากแล้วก็น้ำจิ้มหวานเนี่ย ช่วยชูรสชาติของแป้ง
ต่อมานะคะก็คือขนมจีบกุ้งค่ะ
นี่เป็นไง
นี่โอ้โหมีควันร้อนๆด้วย
บรรยายหน่อยครับเป็นยังไงฮะ
เนื้อแน่นมากก็คือมีแต่กุ้งล้วนๆเลย
มีแต่กุ้งเมนูต่อไปครับผมอันนี้เป็นฮักเก๋าแต่ไม่ใช่ฮักเก๋าธรรมดาเป็นฮักเก๋าดำเป็นอาหาร modern ผมว่าเมนูนี้เราคนละชิ้นเลยดีกว่า
ได้เลย
ชนครับผม ผมว่ามันกำลังดี อร่อยไหม
คือเด็ดเลย
เด็ดผมว่าอันนี้เด็ดด้วยเหรอ
อันนี้ข้างในนะคะก็จะมีรสทรัฟเฟิลด้วยถือว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มาก
fusion food
อร่อยมาก
โห impress จัดเลยแบบผมไม่คิดว่ารสชาติจะขนาดนี้
ครับ
ผมว่าแบบเขาเน้นไปที่การตกแต่งแต่ว่า รสชาตินี่คือโหดีดขึ้นมา
ผมก็คิดว่าตอนกัดเข้าไปเนี่ยจะเจอกุ้งก่อนพอเจอกุ้งเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของทรัฟเฟิลลอยมาตามมาทีหลัง เด็ดเลยอันนี้ผมว่าสุดยอดพร้อมไหมครับกับเมนูสุดท้ายของวันนี้
พร้อมค่ะ
และนี่ครับผม
โอ้โห
ซาลาเปาแต่ไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดา
ซาลาเปาอะไรครับ
เป็นซาลาเปาลาวานี่ครับผม
ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ โอ้ยพุ่งออกมาครับ โอ้โหไส้นี่อัดเต็มที่ครับ
เอาเลยครับ
สุดยอดไส้ข้างในคือกลมกล่อมผมไม่รู้ว่าคือรสอะไรแต่ว่ามันอร่อยมาก
สุดยอด คุณกัดเข้าไปคุณไม่รู้เป็นอะไร
คือมันอร่อยอะแต่ว่าอร่อย
แต่ว่าอร่อย
เดี๋ยวจะมาบอกเองนะคะว่าจริงๆมันคือรสอะไร
ครับ
ไม่กลัวร้อนเลยครับ
โอ้ไม่กลัวร้อนด้วย
เดี๋ยวผมกินแล้วครับ ผมมีคำถามเดียวกันเลย
อะไร ครับ
ว่ามันคือครีมหรือไข่เค็ม
อ้าว ผมต้องพิสูจน์แล้วแหละ
อืมครับ
คือกัดเข้าไปอ่ะมันจะได้รสชาติแบบของครีมแต่ว่ามันจะมีความมันของไข่เค็มครับผมเพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นซาลาเปาครีมไข่เค็มผมเคยกินแต่เป็นแบบซาลาเปาที่เป็นไข่เค็มเลยหรือว่าเป็นซาลาเปาไส้ครีมเลยเนี่ยอันนี้เป็นแบบอารมณ์ผสมกันซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ฟิวชั่นมากๆแล้ว เชื่อไหมกุ้งทั้งตัว กรอบมากกรอบมากบอกเลยนะว่าวันนี้แบบเป็นวันที่ดีมากๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่เคยได้มาเที่ยวกับเพื่อนในสไตล์แบบอิ่มได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าได้ลิ้มรสหลายๆอย่างมาก
ส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยมาเยาวราชอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่แบบรู้สึกถึงความเป็นสตรีทฟู้ดจริงๆที่คุณโดพาไปกินทั้งสี่ร้าน
ครับ ครับ ครับ
คือแต่ละร้านมี character ต่างกัน
ครับ
และรสชาติอาหารคือแบบสุดยอดมาก
ครับผม
คือทริปนี้คือประทับใจมากครับ
ก็ทริปนี้นะคะเป็นทริปที่อิ่มอร่อยมากๆก็คือทั้ง4ร้านคือประทับใจหมดเลย
ครับ ครับ อ่า
ไม่ว่าจะแบบร้านไหนก็คือชอบ กินหมดทุกจาน ถือว่าเป็นทริปที่มีความสุขมากค่ะ เพราะว่าได้มาแบบ enjoy have fun กับเพื่อนๆนะคะ
ผมต้องขอขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะครับที่
ขอบคุณค่ะ
ได้ร่วมโคจรมากับผมใน
ยินดีครับ
ทริปนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ย
ยินดี
ผมก็คงไม่ได้มีความสุข แล้วก็ได้ไปลิ้มรสกับรสชาติอาหารแบบที่ได้กินวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าขอบคุณมากๆครับผม
ยินดีค่ะ
งั้นวันนี้ขอพวกเราทั้ง 3 คนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกินต่อกินต่อกินต่อ
ของเต้าหู้แซ่บ
อมรินทร์ทีวี